สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับต้องกราบสวัสดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่สิบแปดนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นงวดของวันจันทร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดนะครับหรือว่าสูตรคัดสองตัวเด่นนะครับผม ก็สำหรับนะครับในสูตรนี้นะครับพี่ๆผมลงไปสี่ สี่งวดนะครับเข้าสองเข้าสองหลุดสองนะครับพี่ๆเข้าตั้งแต่รอบงวดที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็มาหลุดงวดก่อนหน้านี้แล้วก็งวดล่าสุดนะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับเพราะว่าไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางจะออกตัวไหนนะครับก็ในงวดล่าสุดก็ได้แค่เสียวได้แค่เฉียดนะครับก็ผมให้เน้นไปสี่ห้าเนาะนะครับสี่ห้าแนวทางหวยลาวพัฒนาออกสามห้านะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ก็สำหรับนะครับแนวทางวันนี้นะครับผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆหรือว่ายังไม่แน่ใจนะครับก็ เอาตัวเลขของแอดนะครับไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมกำลังใจดีๆนะครับ ก็นะครับสำหรับ ในงวดนี้นะครับวันจันทร์นะครับพี่ๆตัวเด่นที่ผมจะให้ไปในสูตรแรกวันนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ ศูนย์นะครับผมแล้วก็แปดนะครับพี่ๆศูนย์แล้วก็แปดสายวิ่งนะครับสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่แปดนะครับพี่ ในงวดนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับผม เด่นศูนย์นะครับก็จะมี ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับผม ส่วนนะครับส่วนเด่นแปดเป็นรุ่นที่แปดนะครับ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดหกนะครับตัวเด่นก็จะเป็นในที่ แปดศูนย์นะครับพี่ๆสลับตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆจากสูตรวิเคราะห์มานะครับตัวเด่น ตัวเด่นนะครับผม เด่นศูนย์นะครับผมให้ไปที่ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าแล้วก็
มันไปไหนแล้วมันไปที่ครัว
ศูนย์สามนะครับผม ส่วนเด่นแปดนะครับผมให้ไปที่ แปดห้า แล้วก็แปดสามนะครับตัวเด่นจะเป็นในที่แปดศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสลับสูตรสองเม็ดนะครับ ส่วนที่ผม จะ ให้ในเด่น สามตัวนะครับ หลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่ๆให้ไปที่เลขสี่นะครับก็จะเป็น สี่ ศูนย์ ห้านะครับผม สี่ แปด สามนะครับ นี่เลยนะครับสี่ศูนย์ห้านะครับสี่แปดสาม นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในสูตรนี้นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณานะครับผม ก็ก่อนออกไปนะครับพี่ๆผมขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณจากใจนะครับสำหรับสำหรับกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหลายท่านนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับหรือว่าพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็น พี่ตั้มเนาะยายไหมนะครับเนาะยาย ยายไหมแล้วก็มี พี เอฟ ซี ก็จะมีพี่ยานะครับหรือว่าคุณแม่น้องแตงโมนะครับผม แล้วก็จะมีอีกท่านก็ ก็คือนะครับพี่หลิวเนาะพี่หลิวนะครับพี่หลิวพารวยแล้วก็ ในช่องน้าอีกคนหนึ่งก็เป็น คนสองคนเนาะคนสองคนพารวยนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกำลังใจนะครับก็คือคุณพินกินเที่ยวนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแอดนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับถ้าไม่มีเวลาหรือว่ายังไงนะครับก็ นานๆนะครับนานๆมาหาน้องแอดได้นะครับผมเนาะก็ไม่ได้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับหรือว่ายังไงนะครับนานๆเรามาเจอกันนะครับดีกว่าดีกว่าทิ้งกันนะครับพี่ๆสำหรับผมก็เหมือนกันนะครับผมช่วงนี้ผมก็อาจจะงานจะยุ่งนะครับเพราะว่าน้องที่ทำงานนะครับก็พอดีว่านะครับแฟนติดโควิดเนาะก็เลยได้พักพักงานไปด้วยนะครับผมก็เลยต้องได้เพิ่มหน้าที่เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์พี่ๆนะครับ เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับ ก็ยังไงผมก็จะพยายามนะครับจะพยายามตอบ คอมเมนต์พี่ๆ เอฟ ซี นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจดีๆนะครับในงวดนี้ผมก็ขอให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ